แล้วมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันนิ่งสนิท มันไม่ มันไม่เสียว มันไม่เป็นไรเลยเนี่ย มาเล่นกันได้นะคะ เล่นฟรี
มันยืดมางี้ได้ไหมไป
นี่ดูเห็นไหมบรรยากาศดีไหมล่ะ ลมอย่างดีเลยเย็นสบาย เฮ้ย สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันแล้วก็เสียวเหมือนกันเนอะ แต่เปิด
ไม่เอาตัวนี้ อันนี้คืออะไร
U Cafe and Craft
เคยมายัง
ยังอยู่ไกลปืนเที่ยงมาก น่าจะหาคนมายาก แล้วเราจะจอดรถตรงไหนเนี่ย
ก็คงดีใจนะเนี่ย มีหมูมาหมูมา
นี่ไงวนมาจอดเข้าซอกนี้ไง
หมูมาหมูนี่มีบ้านพักด้วยนี่
ไม่จะจะบอกว่าเขาลงคลิปแบบเยอะมากเลยนะ
แต่ดูมันเงียบเงียบอ่ะ
นี่ไงที่ว่ามีบ้านพักด้วยใช่ไหม
มันมันเงียบจังเลยอ่ะ
น่าจะแบบ น่าจะแบบว่าวันทับวันธรรมดาไง
เงียบมากเลย
หมูมาหมูมาแล้ว
ไป ไปดู
ไปไปดูมาแล้วนิ้ว
ไปปันดูแกงบอกว่าแฟนอยู่ข้างหลังนู่น
U Cafe and Craft
โอ้แต่แม่เราจะเข้ามาให้มันฟันเอาเท้าพันอย่างนี้ได้คือเจ้าก่อนอ่ะ
ไม่เราน่าจะเป็นคนแรกที่มาหรือเปล่าไม่รู้ของวันนี้
มันเห็นว่าแม่เราจะเดินตามเราไม่ได้ส่งก็จะก่อน
วันนี้วันพฤหัส
มันให้วันไปวันไง
ที่สองนะคะ
อันนี้แม่เราไม่ตามติดเรารองเท้ายันอย่างนี้เลยมาจะลองหนึ่งที่เก้าร้อยห้าสิบหนึ่ง
ตุลาคม
เราจะลองดูอะไร
นี่ไงเข้าได้เข้าได้
เค ที ซี มันของ เค ที ซี เนี่ยมันมีชิงช้าเนี่ย ให้นะให้นั่งเล่นที่เขาลงคลิปกันเยอะๆ
ไหน
เนี่ย
ช้าไหน
ชิงช้าแกว่งไปในน้ำไง
ว้ายไม่กล้าเดี๋ยวหล่น
กล้านั่งไหม
เดี๋ยวหล่นน้ำ
มันมีชูชีพให้ใส่ มีจักรยานให้ปั่นเนี่ย จักรยานในน้ำเห็นป่ะ
ไม่เอาหรอก
มีชูชีพให้ใส่ มีเรือให้พาย
เออลงไปถ่ายรูปได้มา
เนี่ย
ยอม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 ดำ
เดี๋ยวไปให้ไป
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่ง
ไปนั่งก่อน
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ลงมาแล้ว เดินถ่ายสักรูปเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็เย็นแล้วไม่ลงแล้ว
<laughs> ครูป้อมจะไปนั่งชิงช้าแหละ
แค่นี้พอ
โอ้ยไอติมรสอะไรเนี่ย สีแบบ
ผมอันนี้วันนี้เป็น
สีแสบสวงเลยอะ
อ่าโค้กธรรมดาสองครับผมนะครับ
อะไรเนี่ย มัทฉะกับอะไรอะ สีสีน้ำเงินเนี่ย สีฟ้าเนี่ยอะไรอะ
เป็น อ่าแล้วก็เป็น zero หนึ่งครับอ่าอันนี้เป็นซอสลาเต้ครับผมเป็น
สีน่ากลัวมากเลยอะ
เป็นซอสคาราเมลครับซอสคาราเมล
ร้านนี้ไม่ใช้ผงชูรส
มัทฉะ มันคืออะไร
ไม่ใช่แล้วนั่นน่ะ
เอามัทฉะลาเต้ใช่ไหมคะ ใช่
ผิดอันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เอาอันอันนั้นคืออะไรเขาไม่ได้กาแฟทานได้ ไม่ได้กาแฟ อ๋อกาแฟทานไม่ได้
มันเหมือนกันนะ มันมีคาเฟอีนเหมือนกัน มัทฉะกับกาแฟ มันมีห้อง เปิดได้ไหม โอ้ยเขาไม่เปิด เขาเปิดจะ พุธ พุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์ มันมีห้องเวิร์กช็อป เป็น เครื่องปั้นดินเผา เฮ้ย ทำออกมาก็สวยเหมือนกันนะ ดูดิ นี่คือเขาทำแล้วเผาแล้ว เนาะ แอบถ่ายได้หน่อย เขาถ่ายออกมาสวยมากเลยนะ แต่เรามาเห็นแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เอาคุยกันคุยกัน <laughs>
คุยอะไรกันล่ะเนี่ยถ้าจะถ่ายวิดีโอเหรอ
แล้วรอบนี้รู้สึกเงียบ
เงียบไปสิ
ไม่ถ้าจะอยู่บนรถจะคุยกันเยอะมากกว่าตอนนี้รอกินไง
รอกิน
ก็กินเพิ่งนี้มาอิ่มมาหยกๆไปหนึ่งชิ้นอีกแล้วเมื่อกี้ที่ของของคาวของหวาน
เนี่ยมีอาหารฝรั่งด้วยนะมันเนี้ย เออ อันนี้รวมกันก่อนแล้วถ่ายในนี้ถ่ายในเนี้ยถ่ายในนี้สวยดีเออ เออ เออ
ไปแหละ ของครูป้อมมาแล้วยัง มาแล้ว
นี่
เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้บินมันแบบว่า มาแบบเป็นตับอะนะ มันเลยไม่ได้ถ่ายบิน อุ้ยตาย ไม่ได้กดอะ เอาใหม่ เอาใหม่ เป็นสะพานกระจกนะเนี่ยที่ครูป้อมกำลังเดินอยู่อะ อาโฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้แลตะลึง ได้เจอ ครั้งหนึ่ง เสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
ยัง
นี่
ทุกคนละเจ็ดสิบแล้วมันก็
หนึ่งสองสาม
อันนี้สะพานกระจก
ยาวแล้ว
อ้าว
เอามั่งเอาหมวก
แหมยังจะไปยืดให้มัน
นี่มุมนี้ก็สวยเนี่ย พี่ก็ถ่ายกัน
อันเองอีกล้องตรงไป
เพราะถ้า ถ้าติดแต่คนก็เห็นนะ สวยดี
ไอ้มาไปไปทาง
ไปแล้วมือเท่านี้จำได้
เราต้องลองขึ้นด้วย
ไอ้เรื่องที่เงาขาวอะไรนะ
เฮ้ยสวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันแล้วก็เสียวเหมือนกันเนอะ เสียวเหมือนกันเนอะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยแค่เล็กๆเนี่ยทำให้ตื่นเต้นได้
ใช่เลยนะ เสียวอยเสียวอย
เห็นรีวิวบ่อยไงก็เลยมา ก็ทำเวิร์กช็อปเนี่ย ข้างสะพานกระจกนี่แหละ
ได้ได้เดี๋ยวติดแล้วเดี๋ยวเราติดปะ แล้วฉีกฉีกดีไหม
อืม ทำเวิร์กช็อป นี่ไม่รู้เขาปั้นเองหรือว่าคนที่ทำแล้วเขาไม่เอาชิ้นงานไปเนาะ แต่ดีอ่ะ ดูดิ งานฝีมือ <laughs> หลากหลายอารมณ์ศิลป์ โอ้ข้างในเยอะเลย ผลงานเยอะเลย กิจกรรมมีเสาร์อาทิตย์ ร้อยเดียวเองนะ กิจกรรมเขาอะ ส่วนพายเรือแล้วก็ปั่นจักรยานนี่ฟรีหมดเลย ชิงช้านี่ฟรีหมดเลย เจ้าของเขาบอกว่าข้างบนข้างบนสวยกว่า ต้องขึ้นไปถึงชั้นสามกำลังจะกลับกันแล้วเนี่ย เราดู YouTube มา เอ้ย ดู TikTok มาก็ไม่เห็นนะ เพิ่งรู้ เป็นฟิตเนสได้ด้วยอ่ะ
เนี่ยเขามีเครื่องตัวเนี้ยที่บ้านเขาออก
กี่แสน
ไม่ซื้อต่อมือสองจากลูกศิษย์หมื่นนึง มันซื้อมาสี่หมื่นแล้วมันมันเปลี่ยนมัน มันย้าย
ตอนนี้อยากได้เครื่องนวดจะตายนั่งเก้าอี้แล้วนี่ โอ้ยป้อมมีนวดหลังนวดเท้า
เมื่อไหร่เซ็ง
นวดเท้าอย่างเดียวที่เดียวดีนะ
เมื่อไหร่เซ็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยกไปให้นวดเท้าอ่ะ
โอ้ยได้
เดี๋ยวเที่ยวมาวันไหนยกมาให้
ได้ย่อย
แต่นวดหลัง
ว้า
มันใหญ่
ว
แค่
แค่นี้ก็บอกสวย
อ่ะเขาบอกว่า
ยังมีอีกอ่ะ
แค่
โอ้ยนี่ดูดูดู
หยุดพักตรงนี้ก่อน หยุดพักตรงนี้ก่อน
ว้ายชิงช้าเพียบเลยข้างบนน่ะ
หยุดพักก่อนหยุดพักก่อน
โอ้ยเห็นวิวเพียบเลยอ่ะ เห็นยอดลำพูเลย
หยุดพักเหนื่อยก่อนถ่ายรูปก่อน
นี่ทำไมทำไมไม่มานั่งพักก่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ สายยางจะไปแล้ว
ข้างล่างมันไม่ มันเดี๋ยวข้าง เดี๋ยวข้างล่างค่อยมาถ่ายก็ได้ เพราะมันไม่ร้อนนั่งพักได้
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย เนี่ยสวยแล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ย
ระวังปิว
โอ้ยตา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 ย
ถ้าเจ้าของไม่มาบอกก็เสียดาย
พาโนรามา
มันยืดมางี้ได้ไหมปาย
นี่ดูเห็นไหมบรรยากาศดีไหมล่ะ ลมอย่างดีเลยเย็นสบาย มีนางแบบ
เมื่อกี้ก็บอกพี่ขึ้นชั้นสามพอนะหนูไปชั้นสี่
สามสาว <laughs> ชั้นนี้เย็นสบายชั้นบนร้อน นี่อย่าลืมขึ้นมาข้างบนกันนะคะ
ก่อนไม่เปลี่ยนเลยหมวก
อีกมุมมองหนึ่ง
สารฟูจิเลย จ้าเอ๋ หันหน้ามานี่หน่อย
มอง มองได้เกือบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออสวยที่ออกเห็นไหมเขาเรียกมุมตึก
เนี่ย อย่าลืมขึ้นขึ้นมาข้างบนชั้นสามด้วยนะคะ
อ่านแล้วเขาให้หลายอันนี้เขาจะทำเอง
มองวิวได้แบบ เกือบสามร้อยหกสิบองศา
ฮัลโหล
สามร้อยหกสิบองศาเลยแหละ โอ้ยนี่เขาใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยเหมือนกันที่เนี่ย แล้วก็ลมดีมากลมเย็นสบายเลย
อ่าแล้วหันหน้ามาทางนี้จะเป็นไงบ้าง เป็น เป็นไง
มันก็บังเสาเหมือนเดิมอะ
ก็นี่ออกมาตั้งครึ่งตัวแล้วเนี่ย
ก็ก็ตามแต่มันไม่ไม่ต้นไม้เลยแต่ตัวล่าง พี่จะดิ้งจะอะไรก็ได้พี่
นี่นี่นี่ทดสอบด้วยตัวเอง รับน้ำหนักได้ สี่ร้อย กิโลนะคะ U Cafe and Craft
ไปไหนน้องจะไปตรงไหน
นี่ให้เล่นกันทุกคนเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อเขามีไอ้นี่ นี่ไง
ใช่ มันมีรีโมทแต่เราไม่รู้ไง
ไปถ่ายริมๆไปถ่ายริมๆไปถ่ายริม
ไม่ให้รู้ให้ให้ทั้งหมดไง
อ๋อก็มีอย่างนี้ให้เรานึกว่าแขวน
แล้วมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันนิ่งสนิท มันไม่
เขาเกลียดเราเมื่อไหร่เขาปล่อยเรา
มันไม่เสียวมันไม่เป็นไรเลยเนี่ย มาเล่นกันได้นะคะ เล่นฟรีไม่ต้องเสียตังค์
อย่าทำให้น้องเขากอดนะเขาปล่อยเธอลงนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไงเป๊ะ
น้ำน้ำลึกสามเมตรนะเนี่ย
เขาไม่เอาบายบายแล้ว
เดี๋ยวเขาลงมาช่วยเองอ่ะป้าว่ายน้ำไม่เป็นเด้อ
นี่ตอนเล็กๆกับป้าตกน้ำนะก็น้ำไม่ได้อยู่เลยกินกินแหนไปเต็มเลยไอ้เพื่อนน่ะไปเก็บ
เอะ
พี่พี่คิดว่าพี่เป็นเป็ดเนี่ยรับรองจบ เวลากินแหนเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นเป็ดเลย
นี่ จริงๆเขาพากลับได้เลย แต่ว่าแล้วแต่เขาจะให้เราอยู่นานแค่ไหน
โอเคแล้วหนู
แต่แต่แหนไม่ชอบเลยมันติด
เนี่ยเขากำลังพากลับแล้ว
ตักไม่ออก
ก็สมัยก่อนอย่างนี้ไม่มีแล้ว
มี
นี่ให้ดู
บ้านเก่าบ้านผมมีนบุรีเยอะเลย
อ่า
เออแหนเนี่ยอ่ะป้อมเอามา
เขาไม่
มาเล่นสนุกสนุก
ดีดีไม่กลัวน่ากลัวหรอกเขาว่ายน้ำไม่เป็นยังไม่กลัวเลย
ไม่เปียกน้ำ
เขาก็ว่ายไม่เป็น
อ่า โอเค
เขายักยักอยู่นี่ป้อม
หยุดยังคะเครื่อง
เขาไม่ให้เธอลง
เอาเข้าไป
ไม่อะ
ไม่ตอน
เลย
หมดอารมณ์แล้ว
แรกนึกว่าให้แต่สาวๆเล่น
เข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างใน
ไม่มีอารมณ์แล้วว่ะ
แกว่งแบบเสียวๆไงกลายไปว่าไม่เสียวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนแก่ก็เล่นได้สบาย
ไม่ไม่มีอารมณ์แล้วเว้ยแบบเนี้ย
ไม่กลัวแล้ว
อ่า
เอ๊ะ
เอามาใส่หมวกไว้
ไม่เอาแล้วไม่ไป
นี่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 ให้ดูว่ามันสูงแบบนี้เลย
เอ้ยไม่เป็นไรไม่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 
ไม่มีอะไรน่ากลัวน้องก็ช้าๆ
จ้ารู้ไม่น่ากลัว
อืม
แต่เดี๋ยวตอนป้าเขาโยกไฟโยกมา
อ้าวแล้วมัน
ไม่มีอะไร
รู้นิสัย
นี่นี่น้ำลึก
แล้วมันก็แบบไม่แกว่งเลยอ่ะ
น้ำลึกสามเมตรจ้า น้องก็ไม่แกล้งหรอก
ไอ้จักรยานอะไรเขาก็ให้ปั่นหมดเลยนะ
โอ้โหจักรยานพี่อยากขี่พี่บอกผมเข็นไปเดี๋ยวนี้เลย
เหรอ
มันร้อนถ้ามาเย็นๆน่ะน่า
เมื่อเพราะเมื่อคืนเนี่ยลูกสาวผมก็ขี่ไปหัวคลองผมก็ว่ายไปหัวคลอง
โอ้
เมื่อคืนน้ำใสมากพี่
เหรอ
โอ้
วันนี้เลยหมดสภาพเมื่อ
นี่ นี่มีกุ้งอะไรบ้างไหม
โอ้พี่กุ้งผมเหรอ ตัวใหญ่กว่าควักฝ่ามือ
เหรอ
กุ้งแม่น้ำเนี่ยเหรอ
แต่ว่าต้องใช้เหวี่ยงแหนะพี่ตกไม่ได้
ตกหรือว่าไงอะ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอ
ครับก็คนงานเมื่อวานนี้เขาก็ได้ ได้เรื่อยๆพี่
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
นี่กุ้งทะเลพี่
เอากุ้งทะเลเออใช่ใช่ทะเล
นี่น้ำเค็มครับพี่
ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
เออไป
ไม่เอานะไม่เอา
พอ
ไม่เอา
ไม่
มันพอ
เหรอ
ไม่เอา
มันเงียบแล้วก็
หมาไม่มีอะไรหรอก
ไม่ไม่ไปแล้วไม่